สวัสดีครับ เอ็น พี การช่างแยกบ้านตรางสวาย ตำบลหนองกระมัด อำเภอขวาน จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ก็มี โตโยต้า ฮีโร่ นะครับ มาซ่อมนะครับ อาการเหยียบคลัตช์นะครับ ใส่เกียร์ยากนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมกำลังจะถอดนะครับ ตัวกระบอกคลัตช์นะครับ ออกมาเพื่อทำการซ่อมนะครับ ในตัวกระบอกคลัตช์นะครับ จะมีน็อตเบอร์สิบสอง อยู่สองตัวนะครับ แล้วก็จะมีแป๊บนะครับ ที่ออกจากตัวกระบอกแม่ปั๊มคลัตช์นะครับ นะครับ พอดีรถคันนี้มันไม่ค่อยได้ถอดนานนะครับ ยิงไม่ออกนะครับ ต้องใช้ด้ามขันนะครับ เพื่อทำการคลายออกก่อนนะครับ แล้วก็ผมก็ใช้นะครับปืน
งานทั่วไป
บล็อกไฟฟ้านะครับ ยิงออกมานะครับ มันจะมีนะครับ เป็นกิ๊บนะครับ อยู่ข้างในนะครับ ในรถนะครับ เราต้องไปเอาออกด้วยนะครับ
ปีนี้ไม่ได้เยอะเรา
ทีนี้ตรงนี้มีขี้เกลือขึ้นนะครับ
ปีนี้
มัน
ปีก่อน
เอาออกไม่ได้ครับ ผมก็เลยหยอดน้ำมันเข้าไปเพื่อทำเพื่อให้มันคลายตัว แล้วก็เข้าไปถอดนะครับ สลักนะครับ ข้างในออกนะครับ เราก็จะดึงดึงนะครับ ดึงออกมานะครับ นี่ครับ ดึงออกมาแล้วนะครับ เราดึงออกมาแล้วนะครับ ก็เราก็จะทำการนะครับ ถอดนะครับ ออกมาดูนะครับ ที่ว่าทำไมอาการนะครับ เหยียบคลัตช์แล้วจมนะครับ แล้วใส่เกียร์ไม่ได้นะครับ มันเป็นที่อะไรครับ
น้ำมัน
เห็นไหมครับ
น้ำมันในน้ำเนี่ย
ในส่วนของน้ำมันเบรกนะครับ กลายเป็นโคลนแล้วนะครับ เป็นสีดำแล้วนะครับ นี่นะครับ คือมีผลทำให้นะครับ ลูกยางข้างในนะครับ มีการเสียหายนะครับ นะครับ น้ำมันนะครับ ที่เราใช้งานมานานนะครับ ควรเปลี่ยนถ่ายบ้างนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนถ่ายนะครับ จะทำให้ชิ้นส่วนข้างในนะครับ มีการสึกหรอนะครับ เพราะว่ามันจะกลายจากน้ำมันนะก็จะกลายเป็นฝืดนะครับ กลายเป็นน้ำนะครับ
ยางขาดนะ
ตัวนี้ก็จะเป็นชุดซ่อมนะครับ
สาเหตุก็มาจาก
ไอ้แม่ปั๊มเบรกบนนะ เราถอดออกมาดูแล้วเป็นลูกสูบนะครับ
น้ำมันหมดสภาพ
ลูกยางมันปิ้นนะครับมันหมดสภาพนะครับ
นี่เห็นไหม นี่นี่นี่เขาเรียกว่ายางปิ้น
มันเลยมีผลนะครับเวลาที่เราเหยียบคลัตช์นะครับเหยียบคลัตช์จะจมนะครับ
นี่
เพราะว่ามันไม่สามารถนะครับ ดันน้ำมันนะครับ ให้ออกไปได้นะครับ ตัวนี้เราก็นะครับจะเช็คนะครับ
อืม
ล้างนะครับ จะเห็นไหมครับ
จุดนี้
ในจุดที่มันยางมันปิ้นนะครับจะมีรอยขาดนะครับ
เห็นไหม นี่จุดนี้ เนี่ยฝั่ง
นะครับ
สังเกตฝั่งนี้มันจะเสมอมันเรียบ
นะครับ เมื่อเราเช็คเห็นแล้วนะครับ ว่าในส่วนของยางมันปิ้นนะครับ
เรายางปิ้นยางหมดสภาพ
เราก็จะทำการนะครับ เปลี่ยนใหม่แล้วก็ล้างนะครับ
สาเหตุมาจากน้ำมันเบรกหมดสภาพ
แม่ปั๊มเบรกนะแม่ปั๊มคลัตช์บนนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะได้เปลี่ยนชุด
เนี่ยเราก็ล้างนะครับ โดยใช้กระดาษทรายเบอร์สี่ร้อยนะครับ
ไซเก็ต
หรือ สามร้อยยี่สิบ ก็ได้นะครับ
ไซกิน่าเป็นตัวนี้
ตัวนี้ก็จะเทียบนะครับ
เหมือน
ไอ้ชุดลูกสูบนะครับ ลูกสูบแม่ปั๊มคลัตช์บนนะครับ ว่าเหมือนกันไหมครับ ตัวนี้จะไม่เหมือนนะครับ แต่มันคล้ายกันครับ ของผมจะใช้ใช้เป็นของไอ้ไอ้ไซเก้นนะครับ ตัวเก่าจะเป็นของเทียมนะครับ นะมันก็เลยลูกสูบข้างในเลยไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ตอนที่เรานะครับใส่เข้าไปต้องมีจาระบีนะครับ ชโลมนิดนึงนะครับ ชโลมในตัวลูกยางแล้วก็ค่อยหมุนนะครับ ดันเข้าไปนะครับ นี่ครับถ้าเราดันเข้าไปทีเดียวนะครับมันจะมีมันจะทำให้ เหล็กนะครับเสียดสีกับตัวกระบอกนะครับทำให้เป็นรอยนะครับแล้วก็ เวลาเรากดคลัตช์นะครับมันจะมันจะติดนะครับมันจะไม่คืนนะครับ นะครับพอเราใส่เข้าไปนะครับมันก็จะมีนะครับกิ๊บให้เรากดล็อกนะครับ นี่ครับล็อกมันก็จะใส่ยากนิดนึงนะเพราะไม่มีคนช่วยจับนะ ตัวนี้ เมื่อเราใส่เข้าไปเสร็จนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันเบรกนะครับ เพื่อนะครับ ทำการย่ำนะครับลองก่อนนะครับก่อนจะใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับ ถ้ามันใช้ได้นะครับเวลาเราย่ำมันก็จะออกอย่างนี้นะครับเวลาเรากดมันน้ำมันก็จะฉีดออกมานะ แล้วก็ดันมือปกตินะครับ แล้วก็เอาใส่เข้าไปเลยนะครับ ครับเราก็จะขันน็อตเข้าไปนะ นะครับเสร็จแล้วเราก็ให้คนอีกคนหนึ่งนะไปย่ำคลัตช์นะครับพวกเมตี้ฮีโร่ครับจะย่ำคลัตช์ง่ายนะครับจะไม่ยากนะครับ ย่ำแป๊บเดียวก็ง่ายนะครับก็เสร็จนะครับ แต่ว่าที่เราย้ำคลัตช์นานเนี่ยเพราะว่าเราไล่น้ำมันตัวเก่าออกนะอยู่ในสายมันเก่ามากนะ ต้องไล่ไล่ทิ้งให้หมดนะครับ นะจะได้เป็นน้ำมันใหม่ทั้งหมดนะ ย่ำไล่ปล่อยย่ำไล่ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับจนน้ำมันที่อยู่ในกระบอกในสายครับให้มันสะอาดนะ ครับในขั้นตอนการนะครับ ซ่อมนะครับเปลี่ยนลูกยางชุดแม่ปั๊ม คลัตช์บนก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับถ้าชอบคลิปนะครับก็ช่วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับร้าน
เปิดได้แล้วเนี่ย
เอ็น พี การช่างด้วยนะครับสวัสดีครับผม